นะครับผมจะถ่ายทำ ขุนแผนพงไพรกุมาร นะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนได้ชมกันนะครับ ขุนแผนยันห้าตะตะกรุดห้านะครับอย่างละห้านะครับ สององค์มีอยู่สององค์นะครับถ่ายพร้อมกันนะครับ นี่นะครับยันห้าตะกรุดห้า ตัวยันคมกริบเลยนะครับ ตัวหนังสือก็คมกริบเลยนะครับ ตะกรุดห้ายันห้านะครับ ดูครับ นะครับถ้าต้องการก็ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้านะครับ ดูองค์ต่อไปนะครับ ดูสีสิครับ ตะกรุดห้ายันห้านะครับ สององค์นี้ตะกรุดห้ายันห้า สวยไหมครับ มีจีวรติด ด้วยนะครับ นะครับดูด้านหลังนะครับ ยันห้าตะกรุดห้านะครับ ตัวยันนี่คมกริบเลยนะครับ สวยไหมครับ ถ้าชอบใจก็ติดต่อโทรได้เลยนะครับโทรถามได้เลย นะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ผมลงไปที่หนึ่งที่สิบองค์ก็มีนะครับแต่ดูไม่ชัดเจน ผมเลยถ่ายทีละองค์สององค์ให้ให้ ให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนได้ชมกัน นะครับ ดูดูในภาพรวมเลยนะครับดูยันนะครับ ยันห้านะครับ สุดยอด ยันห้าตะกรุดห้านะครับ นะครับ ดูสิครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับ นะครับดูองค์ต่อไปนะครับ เขาจับยกขึ้นมาให้ดู ดูเท้าดูแขน ดูหู ดูโมลี หรือชฎานะครับ ยันห้าตะกรุดห้านะครับ สวยจริงๆนะครับ นะครับ ถ้าสนใจ โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้านะครับ โทรได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า นะครับ ดูในคลิปชอบองค์ไหนก็แคปเข้ามาเลยทำลายเข้ามาเลยนะครับ ครับขอบคุณครับ เบอร์โทรก็บอกแล้วนะครับ ผมอยู่ละเอียดครับผมดูกันก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับ